รันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมจะดอกรันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม มาเจอค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันในหน่วยดอกไม้น่าหอมนั่นเอง เรื่อง ชื่อของดอกไม้และส่วนประกอบของดอกไม้นั่นเอง เด็กๆพอจะรู้ได้แล้วแหละว่าดอกไม้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า flower flower ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ถ้างั้นเรามารู้จักชื่อของดอกไม้กันได้เลย ถ้าเด็กๆรู้จักชื่อและเด็กๆไปสังเกตบริเวณรอบบ้านตัวเองว่ามีดอกอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้วาดรูปลงไปเนาะ ถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักดอกไม้ต่างๆที่เราใช้ในวันสำคัญนะคะ หรือจะปลูกตกแต่งบ้านนะคะ เราจะได้รู้จักชื่อถ้าเราพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำคล้องจองนี้มีชื่อว่า ดอกไม้แสนสวย เด็กๆท่องตามคุณครูด้วยนะ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด เดี๋ยวเรามารู้จักดอกไม้ชนิดแรกกันเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ ดอกนี้เลยค่ะ มีชื่อเรียกว่า ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกทานตะวันจะมีกลีบดอกสีเหลือง เกสรตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดอกไม้ต่อไปคือดอก มะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอม มีสีขาว ส่วนใหญ่เราจะนิยมเก็บดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัย ไหว้พระนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ดอกกุหลาบมีหลากหลายสีมากเลย เช่น สีแดง สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีส้ม แต่วันนี้คุณครูนำมาคือสีแดงนะคะ ดอกกุหลาบจะมีกลิ่นหอม ลำต้นของดอกกุหลาบก็จะมีหนามแหลมคมด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเข้าใกล้หรือเด็กๆไปหยิบจับดอกกุหลาบเด็กๆต้องระวังด้วยนะ ดอกต่อไปคือดอกอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูซิ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่ก็คือดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ ดอกดาวเรืองจะมีสีเหลือง มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำมาร้อยพวงมาลัยไหว้พระเหมือนกันค่ะ ดอกไม้ดอกต่อไป เด็กๆทราบไหมคะว่าคือดอกอะไร เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกรวงผึ้งค่ะ จะมีสีเหลืองนะคะ และตรงกลางก็จะมีเกสรเล็กๆโผล่ออกมาด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่า ดอกบัวค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาไหว้พระใช่ไหมคะ ดอกบัวก็จะมีหลากหลายสีด้วยกัน เช่น สีแดง สีชมพู สีขาว สีฟ้า สีเหลือง นอกจากจะนำมาไหว้พระแล้ว ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ มีหลายสีด้วย มีทั้งสีม่วง สีขาว สีชมพู สีฟ้า แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีม่วงใช่ไหมคะ ดอกกล้วยไม้นิยมนำมาไหว้พระเหมือนกันนะคะเด็กๆ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า ดอกราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ลักษณะจะเป็นช่อ มีสีเหลือง ดอกราชพฤกษ์ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไป เป็นดอกพุทธรักษาค่ะเด็กๆ ดอกพุทธรักษาก็จะมีหลายสีนะคะ มีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูคือสีเหลืองนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับค่ะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกอะไรคะ นั่นก็คือดอกชบานั่นเองค่ะ ปกติแล้วดอกชบาจะมีกลีบดอก5กลีบ มีก้านเกสรอยู่ตรงกลางดอก1ก้าน ลักษณะของกลีบดอกชบาก็จะมีขนาดใหญ่ค่ะ ดอกชบาก็จะมีหลากหลายสี เช่น สีขาว สีแดง สีแสด สีเหลือง สีชมพู ดอกไม้ดอกต่อไปนั่นก็คือ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มจะออกดอกเป็นช่อใหญ่นะคะ ในช่อใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยดอกเล็กๆค่ะ ซึ่งในดอกเล็กๆแต่ละดอกนั้นก็จะมีกลีบดอกอยู่ประมาณ 4-5 กลีบด้วยกัน สีสันของดอกเข็มก็มีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ เช่น มีสีแดง สีชมพู สีเหลือง ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกเฟื่องฟ้าค่ะเด็กๆ ดอกเฟื่องฟ้าจะออกดอกเป็นกระจุกตามง่ามใบหรือปลายกิ่ง ในหนึ่งดอกจะมีใบดอกอยู่3ใบเชื่อมกันนะคะ ตรงกลางจะมีเกสรเป็นรูปทรงกระบอก ดอกเฟื่องฟ้าก็จะมีหลากหลายสีนะคะ มีทั้งสีชมพู สีส้ม สีเหลือง สีขาว เด็กๆได้รู้จักชื่อและลักษณะของดอกไม้ต่างๆกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆลองทายดูซิว่าดอกไม้ดอกไหนคือดอกดาวเรือง เด็กๆยังจำดอกดาวเรืองได้ไหมคะ ดอกที่1หรือว่าดอกที่2หรือว่าดอกที่3คะ เด็กๆคิดว่าดอกไหนคือดอกดาวเรืองคะ ดอกดาวเรืองคือดอกที่3นั่นเองค่ะ
ดอกไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญ4อย่างดังนี้ กลีบเลี้ยง เจริญมาจากใบ ช่วยป้องกันอันตรายให้กับดอกไม้ที่ยังอ่อนอยู่ กลีบเลี้ยงส่วนใหญ่มีสีเขียว แต่พืชบางชนิด อาจมีกลีบเลี้ยงเป็นสีอื่น เพื่อใช้ล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสร กลีบดอก มีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม ตรงโคนกลีบอาจมีต่อมน้ำหวาน เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาช่วยในการผสมเกสร เกสรตัวผู้ ประกอบด้วยก้านชูอับเรณู และอับเรณู ซึ่งบรรจุละอองเรณูไว้ใช้ในการผสมเกสร เกสรตัวผู้มีหลายอันอยู่รอบๆเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียมีอันเดียว อยู่ตรงกลางดอก ภายในมีรังไข่ ซึ่งบรรจุไข่อ่อนไว้รอการผสมกับละอองเรณู
บ้างคะเด็กๆ เด็กๆ พอจะรู้จักชื่อของดอกไม้แล้ว เด็กๆ รู้จักส่วนประกอบของดอกไม้แล้วส่วนประกอบของดอกไม้ เด็กๆ พอจะรู้ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆ อย่าลืมไปวาดรูปลงในสมุดนะคะ แล้วบอกชื่อของส่วนประกอบของดอกไม้ เขียนคำศัพท์ลงไปด้วยนะคะ อย่าลืมวาดเสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อย่าลืมดอกที่ตัวเองชอบสามารถวาดได้เลยนะเราจะเจอกันในวันถัดไปนะคะ เด็กๆเยี่ยมมากเลย